นะครับลุงคิด
มันต้องปิ้น
ลา
ปิ้นแล้วก็ใส่ปิ้นแล้วก็ใส่ <laughs> โอ้ จากเล่นอะไรเลย เห็นไหม
อ๋อต้องปีนให้มันดึงง่าย
ใช่ใช่ อืม ให้มันมัน
นี่คนทำเป็นน่ะ
เดินเดินใจหมดแรงเลย
เต็ม ไว้จำให้รับโอ้โหก็จับยากเหลือเกินกันเลยไว้ให้ ออกมาทีละแผ่นนี้ โอ้ทีละแผ่นก็ไม่ออกว่ะ สิบเมตรพอดีนะถึงแล้วมันนับ หนึ่งนาทีแล้วนะเนี่ย
ออกละ
โอเคอย่าให้เกินสิบเดียวหนึ่งนาทีสามสิบ